วันนี้ผมจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการตัดด้ายนะครับ เย็บหนังนะครับ ก็เอาโดยปกติก่อนละกันนะครับ เวลาโดยปกตินะครับ สมมุติว่าเราจะเย็บจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมครับ เราก็จะวัดนะครับ เราก็จะวัดหนังนะครับ ว่าระยะเย็บเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะคูณประมาณ 4 เท่าใช่ไหมครับ ปกติเราคูณประมาณ 4 เท่าใช่ไหมครับ แล้วอาจจะบวกกว่าความยาวของเข็มนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ตัดใช่ไหมครับ เพราะปกติเวลามันตัดแล้วนะครับ ก็เราจะเหลือส่วนหัวของเข็มนะครับ เราก็จะดูเหลือส่วนปลายนี้ ซึ่งเราก็จะเสียดายด้ายมันนะครับ ก็ตัวนี้ผมจะเป็นทริคเล็ก ๆ ที่ผมจะตัดด้ายนะครับ ทีเดียวนะครับ ตัดด้ายทีเดียวนะครับ เย็บที 3 จุดเลยนะครับ วันนี้ผมต้องเย็บงาน คนที่เย็บงานเยอะๆนะครับ ก็ผมจะตัดทั้งหมดก็คือง่ายๆ ก็คือตัดทั้งหมดนะครับ 3 เท่าเลยนะครับ คูณ 3 เข้าไปนะครับ เพราะว่าตรง 3 อัน แต่เวลาในการที่เราจะแทงด้ายนะครับ ผมก็จะแทงด้ายเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะเผื่อนะครับ เพราะตรงนี้ประมาณ 2 ทบใช่ไหมครับ นี่ ผมก็จะเผื่อแค่ เผื่อฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเดียวนะครับ เผื่อฝั่งนี้ฝั่งเดียวจะสั้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เย็บไปแล้วให้มันพอดี พอดีกับขอบนะครับ ส่วนด้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะยาว มันก็จะยาวอยู่แบบนี้นะครับ พอเราเย็บด้ายแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหนึ่งจะสั้นนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะยาวนะครับ เราก็ทำการตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็เอาเข็มตัวนี้นะครับ มาร้อยด้ายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปเส้นมันก็จะเป็นด้ายยาว แล้วเราก็ทำการเย็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็เย็บฝั่งนี้ต่อนะครับ แล้วก็เย็บตัวนี้ต่อ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมมีจะต้องเย็บ 3 แนว เท่ากับว่าผมก็จะช่วยประหยัดด้ายนะครับ ประหยัดจากหัวด้ายที่มันจะต้องสูญเสียไปตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นทริคของการเย็บเล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณครับ เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ